อืม มา กระเป๋ามาด้วย มาจากไหน
มาจาก
มาจากปทุม
ไม่
มายังไงอ่ะ
หนูมารถบัส
รถทัวร์ นั่งจากปทุมมา
นั่งจากกรุงเทพ
นั่งจากกรุงเทพ แล้วมายังไงมา คือ มาลงที่ไหน
มาลงที่อ่าอะไรอ่ะตรงบขสอะไรอะไรนะเขาเรียก
บขสไหน
บขสอะไรอ่ะแม่หนูนั่งสองแถวมา
อ่า นั่งสองแถวมาจากบขส
ค่ะ
แล้วมาลงตรงไหนทีนี้
บอกเขามาลงครัวลุงโทนี่
อ่า แล้วจะมาทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
ฮะ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้ เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง
เหมือนผู้ชายเหรอ ทำไมลุงไม่แก่เลยอ่ะ
เป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดนคร
เป็นคนจังหวัดนคร
ค่ะ
แล้ว ทำไมต้องมาหาผมอ่ะ
หนูดูคลิปลุงตลอดเลย
อ่า
ชอบ อยากอยากอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยน
อยู่นครอำเภอ
ปากพนัง
อำเภอป่าพนัง อยู่ตำบลอะไร
คลองน้อย
ตำบลคลองน้อยป่าพนังนครศรีธรรมราช อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสาม
อ่าแล้วจะมาทำกี่วัน
ว่าจะทำสักเดือน
ทำสักเดือนทำไมต้องทำสักเดือนอ่ะเพราะอะไร
หาตังค์กลับบ้าน
หาตังกลับบ้านกลับไหน
นคร
กลับนคร ไม่ต้องทำงานเดี๋ยวผมให้ตังกลับนครเอาไหมล่ะ พันหนึ่งพอไหม
พอหนูขอทำงานสักเดือน
อ๋อขอทำงานก็จะกลับนคร ผมให้ตังค์แล้วกลับนครผมซื้อตั๋วให้เลยเอาไหม
ไม่หนูอยากทำงานมีเงินสักก้อนกลับบ้าน
อ๋ออยากทำงานมีเงินสักก้อนกลับบ้านมัน เดือนหนึ่งมันจะได้งานเหรอเดือนหนึ่งมันจะได้เงินสักก้อนเหรอ
หนูก็อยากจะทำสักสองสามเดือนแต่ว่ากลัวลุงไม่รับ
อ่ากลัวลุงไม่รับ ล้างถ้วยล้างจานได้ไหม
โอเคได้
เก็บโต๊ะเก็บได้ไหม
โอเค ได้ได้ได้
อ่า จะทำกี่เดือนนะ
ถ้าลุงให้ทำก็ทำเรื่อยๆ
อ้าว ไหนบอกว่าจะหาเงินกลับบ้านก็จะช่วยหาเงินกลับบ้านเนี่ย
ถ้าว่าถ้าว่ายังไงขอสักเดือน
อ๋อทำสักเดือนหนึ่ง พอได้เงินกลับบ้านนะ อ่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นรอ นะเดี๋ยวนี้จะถ่ายเอกสารไว้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาช่วย เก็บโต๊ะที่ร้านนะ ถ้าขยันก็อยู่ได้
ครับพี่ขอบคุณค่ะ
ขี้เกียจไม่ได้นะเข้าใจป่ะ
ค่ะ
เอออ่ะจากนครนะครับ
ลูกชายหนูต้องดูคลิปแน่เลย